ผม เราหยอกกันพูดกันเราไม่โกรธไม่ว่ากันนะครับผมเรามาในโลกโซเชียลเนาะนะครับผม เรามาเป็นบ่าวเป็นสาวกันพูดคุยกันในช่องนะครับผมลงไลฟ์แล้วเราก็จบกันนะครับผมลงไลฟ์แล้วเราก็ไม่ได้ไปอ่าอะไรต่อกันนะครับเราก็จบไลฟ์นะครับผมไลฟ์หน้าเราก็มาพูดมาเว้านัวหัวมวนกันใหม่นะครับผมก็เป็น step นี้นะครับผมในโลกโซเชียลเราเนาะนะครับผมถึงจะอ่ามีการไลฟ์แบบไหลลื่นพูดคุยกันได้อย่างยืดยาวเนาะนะครับผมนะครับ วันนี้อยู่ยาวบ่ได้เด้อช่างตุ้ยจากพี่อ้ายครับผมตอนนี้ได้ห้าสิบสี่แล้วครับพี่อ้ายอีกแป๊บเดียวครับจะครบชั่วโมงแล้วครับ สวัสดีอ้ายอ้ายจากคุณมีลีนะครับผม อีกแป๊บเดียวครับพี่อ้ายครับผม เดี๋ยวบอกคนอื่นสวยยายนินเราอันสิเครียดเด้อสิเครียดให้เด้บัดนี้บอกคนอื่นสวยบ่ได้แม่นบ่ต้องบอกว่ายายนินสวยคนเดียวแม่นบ่แจ๋วนะครับผม <laughs> พูดลำบากหลายนะครับโสดตอนมาช่องนี้แหละใช่ครับพี่บุญนำถูกต้องครับนะครับผมนะครับช่องเรานะครับผมเป็นช่องสไตล์แบบนี้นะครับผมพูดคุยเว้านัวหัวมวนกันนะครับผมนะครับต้องขอบคุณนะครับผมพี่บุญนำหรือว่าพี่ๆทุกท่านหรือคุณแนนนี่หรือคุณอ่ามีสีคุณมีลีนะครับผมที่คุยนะครับเว้านัวหัวมวนกันเราไม่ถือไม่สากันนะครับผมเห็นไหมครับข้างบนแรงลมบนก็มาดีแล้วนะครับผมยี่สิบแล้วนะครับผมถึงแรงลมบนผมไม่ถึงหลักร้อยกับเขาแต่ผมก็ภูมิใจที่มีพี่ๆทุกท่านนะครับผมเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็เข้ามาเว้านัวหัวมวนกันนะครับผมเพื่อที่จะเป็นต่อยอดในการพูดการคุยไปแต่ละวันเนาะ นะครับจะอยู่นำเจ้าครบชั่วโมงจ้าขอบคุณครับนะครับคุณมีลีนะครับผมขอบคุณครับนะครับผมตอนนี้ห้าสิบห้านาทีแล้วนะครับผมเดี๋ยวครบชั่วโมงนะครับ ไม่ขอใช้สิทธิ์คนละครึ่งแต่ขอใช้สิทธิ์คิดถึงได้ไหมจ๊ะว้า ปัดโช เอ๊ะมาแต่ละดอกคุณแนนนี่ดูดิคุณแนนนี่ดูดิ โอ้อมรินทร์โอ้โหเจอผู้บ่าวคารมแบบนี้เป็นยังไงอะ อ่าคุณมีลีดูดิโอ้ยพี่ไผ่พี่ไผ่พี่อ้ายจัดหน่อยจัดหน่อยเร็ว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 โอ้ยไม่น้อยหน้านะไม่น้อยหน้านะครับผม พี่นิคมพี่นิคมฟังอยู่ไหม โอ้โหเขามีแต่คารมเด็ดๆมาเลยนะครับผมจัดหน่อยจัดหน่อยพี่ไผ่พี่ไผ่อยู่ไหน <laughs> พี่นิคมมาจัดหน่อย บทกลอนเพราะๆจากพี่นะจัดมาหน่อยพี่นะครับผมผู้สาวเต็มบ้านเลยมีแต่สาวๆสวยๆพี่เอ้ยนะครับผม พี่บุญนำก็หยอดเก่งนะภาษา ไม่ธรรมดาจริงๆพี่บุญนำ โอ้โหนะครับผมเอาจนคุณแนนนี่จนได้หัวนะครับผมอ่านะอ้าปากแดงแจ๋เลยนะครับผมไม่ธรรมดานะครับผมแก้วอย่างนี้เลยนะครับผม ยังว่านะครับวันนั้นวันไหนที่สาวๆมาเยอะเนี่ยต้องคิดถึงนะครับผมพี่มดแดงคิดถึงอ่าเพื่อนบ่าวอีสานคิดถึงอ่าพี่บุญนำคิดถึงพี่รัฐคิดถึงพี่ไผ่ คิดถึงอ่าพี่อ้ายเรานะครับผมเวลาสาวๆมาเยอะๆนะครับเอ้ามันเป็นธรรมดามันของคู่กันไปที่ไหนผู้สาวเขาก็ต้องอยากเห็นผู้บ่าวไปที่ไหนผู้บ่าวก็อยากเห็นผู้สาวเนาะไปเดินตลาดนัดถ้ามีแต่ผู้บ่าวไปเดินเต็มตลาดผมก็ไม่ไปแล้วนะครับผมว้ายนะแม่นบ่อันไปถ้าเกิดว่ามีแต่ผู้สาวเต็มตลาดนัดเนี่ยโอ้ยผมไปอย่างไวแล้วนะครับผมมันเรื่องธรรมชาติเนาะก็ของก็ทำมาคู่กันเนาะผู้บ่าวกับผู้สาวไหมเอ้าเจ้าว่าบ่ล่ะแม่นบ่อืมมันต้องจั่งซั้นตั่วนะครับผมเฮ้ยให้บ่าวอีสานโชว์ไปก่อนวันนี้ <laughs> พี่อ้ายติดงานนะครับผมวันนี้พี่อ้ายติดงานเนาะมาได้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็มีงานไปต่อแล้ว <laughs> ปล่อยให้บ่าวอีสานโชว์ก่อนบ่าวอีสานก็หัวไปแล้วนะครับผมเออถ้าบทกลอนนั้นน่ะบทกลอนนั้นอ่านบทกลอนโควิดนั้นก็ยังจำได้อยู่เด้นะครับบทกลอนนั้นก็เพราะดีนะครับผมแจ๋วนะครับผมห้าสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะครบชั่วโมงแล้วนะครับโอ้ยนะครับผมถ้าเขาไม่ตัดชั่วโมงเนาะเขาตัดชั่วโมงทิ้งครับพี่นิคมมาร้องเพลงให้นั้นก็ไปจนไปจนอ่าอืมไอ้ชั่วโมงกว่าแล้วนะตอนพี่นิคมมาร้องเพลงน่ะไปชั่วโมงต้นๆแล้วอะครับเขามาตัดใหม่ครับมาเริ่มมาเริ่มต้นหนึ่งใหม่โอ้ยผมก็เลยต้องมาเริ่มเก็บเวลาใหม่นะครับให้ครบชั่วโมงเนาะก็เลยกินเวลาพี่ๆเพื่อนๆเรานะครับผมนะครับคุณมีลีนะครับผมก็บอกว่าเอาเหรียญทองไปสามเหรียญเลยนะครับผมนะครับคุณแนนนี่เราก็บอกว่าหัวใจกอดๆรัวๆมานะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับนะครับผมขอบคุณมากๆครับนะครับผมวันนี้พลาดนะครับผมตอนที่ตอนที่มีแรงลมบนเยอะๆผมไม่ได้กดไฮไลท์เนาะถ้ากดไฮไลท์ตอนนั้นน่ะจะดีครับแต่ว่าผมไปทำกับข้าวอยู่ตอนนั้นโอ้โหขึ้นไปยี่สิบกับสามสิบเลยนะครับผมแรงลมบนตอนนั้นดีมากครับ